ไปไหนอ่ะ
โอ้โหแม่งดึงตัวโยนเลย
เราจะไปวัดไม่ใช่หรอไหนวัด
ไม่ใช่จะพาไปไหว้โบโบจีแล้วองค์นี้นะไม่เคยพาใครไปไหว้นะบอกเลย
อ้อ อ้าว แล้วไหนอ่ะนี่มีแต่บ้านคนเนี่ย
เดินตามมาอย่างเดียว
เออของดีต้องตามผู้ใหญ่ตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
นี่มันศาลเจ้านี่
อันนี้เป็นเหมือนศาลเจ้าต้องบอกว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้แต่คนพื้นที่เนี่ยเขามากันเยอะมาก
อืมอืมอืม ดังมากใช่ไหม
ดังมากจริงๆชื่อของท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในโบโบจีที่สำคัญเลยนะของคนพม่านะ
ครับ อืม
ชื่อว่าติ่งกันจุงโบโบจี
อื
นะจริงๆคนท้องถิ่นเขาเรียกอย่างนี้
ม ครับผม
แต่ชื่อท่านจริงๆเนี่ยชื่อตะกินะเทวะโบโบจีนะ
ครับ อืม อืมอืม
ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน โบโบจีสำคัญสี่ท่านนะที่มีบทบาทในการปกปักรักษาเครื่องอัฐบริขารของพระเจ้าในสมัยอดีต
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปกปักรักษาองค์เจดีย์ชเวดากองและเมืองย่างกุ้ง
อืมมีสี่องค์
อ่า สี่ท่านมีใครบ้างโบโบจีสุเล
ครับ น่ะ
นะโบโบจีโบตาเทานะครับโบโบจีที่มอบีแล้วก็นี่เลยติ่งกันจุงโบโบจีแล้วก็ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าเคยมาขอแล้วก็สำเร็จผลนะครับ
น่ะ นี่เลย คนเลยคือองค์นี้
แล้วก็ต้องบอกว่ามาตั้งแต่เป็นศาลเล็กๆนะ จนปัจจุบันนี่คนมาสร้างใหม่เป็น
โอ้
อาคารอย่างดี เมื่อก่อนเนี่ยศาลเล็กมากเป็นไม้เหมือนเป็นศาลาศาลารอรถอะประมาณนั้นเล็กๆเลยไหว้กันก่อนไหม
ครับ นี่น่าจะมี ไหวเลยนะ
อ่าไหว้กันเลยไหมโอเคไปอ่าโดยก
อันนี้อันนี้นี้ อย่างนี้นะ มาไหวไหมมาที่ดีกว่า แขนหัก
อ่าไหว้กันก่อน
องค์นี้นะเขาบอกว่าเด็ดเลยเพราะว่ามีนักธุรกิจหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นชาวเมียนมาเองต่างชาติเองเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มาขอที่เนี่ยแล้วประสบความสำเร็จเห็นองค์นั้นไหมจริงๆท่านเป็นองค์ไม้ไม่ได้ปิดทอง
อ๋อ
เออ
นะ
คือก่อนหน้านี้ไม่ใช่สีนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นไม้เป็นเนื้อไม้
อัน อันนี้ยืนยันได้เพราะมาไหว้ประจำอ่า
มาขอ องค์เนี้ยแล้วก็พอดีมีนักธุรกิจเขามาขอเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็ขอเลยว่าจำนวนเงินเยอะมากๆน่าจะเป็นเขาบอกว่า
อ่า โปรเจกต์เป็นร้อย
เป็นพันพันล้านจาร์ดอะ
โอ้โห
แล้วพอสำลิดผลปุ๊บการบนของเขาคือเขาจะกลับมาปิดทอง คำเปลวแท้เนี่ยที่องค์ท่าน
อ๋อ
ทั้งองค์
เห็นไหมอ่ะแล้วดูดู
ก็
โอ้โ
อ่ะคุณผู้ชมดูนะ
คือ
ห
ครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
เขาประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็กลับมาปิดทอง
ใช่ ใช่และที่สำคัญเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าพม่าเนี่ยเขาเชื่อเรื่องของแผ่นทองคำเปลวนะว่า
อ๋อ
เออ
ทองคำเปลวที่ผลิตที่เมียนมาเนี่ย
จะเป็นทองแท้
บริสุทธิ์มากทอง
อ
อ่า
แท้แทบทุกที่นะเขาจะไม่ให้เอาทองคำเปลวจากที่อื่นมาปิด
ืม
อืม
นอกจากของพม่าเองเพราะฉะนั้นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความ
อ่า อ่า
ลองดูดิฮะคนมาไหว้เนี่ย
อ
ช่วงหลั
อ่า
ืม
งโควิดเปิดได้ไม่นานเนี่ยก็ยังมีคนมาไหว้เต็มเลยนะ
เออเยอะอะ
อ่า
อ่า คนยังมาขอพรก็ยังไม่รู้ว่าจะขอพรเรื่องอะไรนี่ต้องนี่คนที่เคยมากับตัวส่วนมาก
อ่า
อืม
ถ้ามาขอเกี่ยวเรื่องของเทพใจขอเรื่องอะไรพี่
ต้องขอเรื่องอะไร
ธุรกิจ
ธุรกิจนะ
ธุรกิจ
อืม
แล้วกำหนดจำนวนวันเวลาที่ต้องการเลยนะ
อืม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 
อืม
ถ้าเราบนใช้คำนี้ถ้าเราบนก็จะต้องบอกอย่างนี้ไปเลยว่าขอให้สำเร็จผลในเรื่องนี้เรื่องนั้น
อืม ครับ อื
ภายในเวลาเท่านี้เท่านั้น
ม อืมอืม
แต่ไฮไลท์ที่สุดก็คืออะไรรู้ป่ะ
ครับผม
อยู่กำลังกราบไหว้องค์โบโบจี original ต้นตำรับซึ่งไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวคนไหนได้กราบไหว้
รู้เนาะ อ๋ออ่าชี้นิ้ว
ไม่ว่าคุณจะไปโบตาเทาไปสุเลหรือไปที่อินแขวนเนี่ย
ใช่ ครับผม
ก็จะเห็นเป็นรูปของชายชรานะบ้างก็ชี้นิ้ว
อ่
ครับ
บ้างก็ถือไม้เท้าหรืออะไรก็แล้วแต่
า
อืม
แต่นั่นน่ะต้องบอกว่าเป็นโบโบจีรุ่นหลังแล้วมีการก่อสร้างกันมาเรื่อยๆรุ่นแรกที่เขาสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะทุกที่นะองค์โบโบจีจะต้องเป็นองค์เล็กคือองค์นี้ที่ยังอยู่จนถึงบัดนี้
อ๋อครับ อ๋อนี่
คืออันนี้ original เลยเรามาเห็นจริงๆเลย
ใช่ ฉะนั้นวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับโบโบจีองค์ original หรือต้นตำรับหรือองค์ดั้งเดิม
อ
คืรับงั้นขอพรไปด้วยกันนะครับขอให้สมปรารถนาตั้งใจดีๆนะ
ม ค่ะ
สอบถามพี่หน่อยว่าพอมาบนที่ศาลโบโบจีแห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างไรขอเรื่องอะไรครับ
ကျွန်တော်ကတော့ဒီတောင်ပိုင်းခရိုင်အပိုင်အတွင်းမှာပေါ့ နော်နေတဲ့ သူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော် ဒီဒက္ခိဏဒေဝတောင်ပိုင်းခရိုင်ဘိုးဘိုးကြီးကိုကျွန်တော် တို့ကဒီဟိုလောက်ရတာပေါ့ဟိုကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဆုကိုတောင်းရတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုလောလောဆယ်အဓိကလိုချင်တာကတော့ဒီကျွန်တော်ကဒီဒီမြောက်ဒဂုံမြို့နယ်ထဲမှာနေတယ်ဆိုတော့မြောက်ဒဂုံမြို့နယ်နဲ့အရှေ့ဒဂုံမြို့နယ်ထဲမှာကျွန်တော်မြေကွက်တွေအရောင်းအဝယ်လုပ်တယ်ဆိုတော့ ဒီမြေကွက်တွေကိုကျွန်တော်ဒီအာအရောင်းအဝယ်တွက်ချင်တာ
อืม ครับ อืม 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 อ๋อศรัทธาองค์บูโบจีมากขนาดไหนมาบ่อยไหม
ဘိုးဘိုးကြီးကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဟိုအမြဲတမ်းစောင့်ရှောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအစောင့်အရှောက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းကိုးကွယ်ခဲ့တယ်ဥပမာရွှေတိဂုံဘုရားဆိုရင်ဒီမြန်မာပြည်မှာအားလုံးသိကြတယ်ပေါ့ဥပမာရွှေတိဂုံဘုရားမတည်ခင်တည်းကဒီကျွန်တော်တို့ဘိုးဘိုးကြီး
อืม
လေးပါးဆိုတာကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည် မြန်မာလူမျိုးရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအဲ့အချိန်ကလေးကရှိခဲ့တယ်ဆိုတာလူတိုင်းသိ တယ်လေဆိုတော့ဒီ
ครับ อืม
ကျွန်တော်တို့ဒီရိုသေလေးစားလောက်တဲ့ဒီအသက်အရွယ်ရိုသေလေးစားလောက်တဲ့ကျွန်တော်တို့သက်တော်နောက်ရိုသေလေးစားလောက်တဲ့ကျွန်တော်တို့စောင့်ရှောက်မှုတွေအားလုံးရှိနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဟိုဘာပဲရှိရှိအခက်အခဲရှိရင်ဘိုးဘိုးကြီးကိုလာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ တိုင်တည်တယ်အကူအညီတောင်းတယ်ဆည်းကပ်တယ်ပူဇော်တယ်ပေါ့ဟုတ်
อืม เคล็ดลับในการขอพรให้ประสบความสำเร็จ
ဟုတ်
ตั้งจิตขอเรื่องอะไรแล้วบนบานด้วยด้วยอะไรถึงจะประสบความสำเร็จ
ဒီတယောက်နဲ့တယောက်တော့ယုံကြည်မှုမတူကြဘူးပေါ့ဗျာ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် ကတော့ဟိုကိုတောင်းတဲ့ဆုပြည့်ရင်ဘာပေးပါမယ်ဆိုပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုကတိပေးတာထက်ပဲကျွန်တော်အခုတတ်နိုင်တဲ့အတိုင်းအတာကိုကျွန်တော်အရင်လှူ လိုက်တယ်လှူပြီးတော့ကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ဆုကိုကျွန်တော်တောင်းတယ်တောင်းတဲ့ဆုပြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီထက်မကဒီထက်မကပိုပြီးတော့ပို ကြီးမားတဲ့ဒီကျွန်တော်လှူဒန်းခြင်းထောက်ပံ့ခြင်းကိုပြုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါယုံကြည်မှုအပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့တောင်းတဲ့ဆုပြည့်ပါတယ်ကျွန်တော် တို့ရဲ့ data ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီတောင်ပိုင်းခရိုင်ဘိုးဘိုးကြီးပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကယုံကြည်မှုအပြည့်အဝရှိတယ်။အိစာတရားဆိုတာကတော့ခုနလိုလိုတရလို့ခေါ်တာပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခက်အခဲပဲဖြစ်စေအတိုက်အခံတွေအောင်မြင်ချင်သလား စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်လို့လာဘ်လာဘတွေလိုချင်သလားလုပ်ငန်းရာထူးတွေတိုးတက်ချင်သလား
อืม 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 อ่ะ อืม อืม
ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လို့အခက်အခဲရှိသလားနိုင်ငံရပ်ခြားမှာပညာသင်ဖို့အတွက်လိုအပ်နေသလားအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုလို တိုင်းတာ ရနိုင် တဲ့အိ စာတရားဆိုတဲ့အာဂုဏ်ထူး ဒရက်ထူး နဲ့ပြည့်စုံတာပေါ့။
อืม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  อืม ขอบคุณครับ
และมาถึงประเทศเมียนมานะบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดคือองค์เจดีย์ชเวดากองนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยมีหลายบรรยากาศมากแล้วก็
ใช่ครับ
อืม
รวมทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไว้ณบนที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็เรามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆตอนนี้ประเทศเพิ่งเปิดนะครับ
ครับผม ใช่
ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังน้อยอยู่แล้วช่วงเวลานี้ดีมากๆเพราะว่าอยู่ในช่วงที่เขากำลังทนุบำรุง
ใช่ ครับ ใช่ใช่
คือกำลังซ่อมแซมในบางส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบๆองค์เจดีย์ชเวดากอง
ครับผม
และนี่คือนิมิตหมายที่ดีคนพม่าเขาเชื่อว่ายังไงรู้ไหมฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
อืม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 
เพราะว่าจะได้มีโอกาสที่จะร่วมบุญใหญ่
อื
ในการทำบุญในการช่วยทนุบำรุงซ่อมแซมองค์เจดีย์ชเวดากองฉะนั้น
ม
อืม
ถ้าถามผมนะ
ครับ
ผม happy มาก
เนอะ
และอยากเรียนเชิญนะครับถ้าท่านใดที่มีโอกาสรีบมาแล้วก็มาช่วยกันนะครับ
อืม รีบมารีบมา ทำบุญ
ค่ะ
ทนุบำรุงนะมาทำบุญมาช่วยกันซ่อมแซมมารับบุญใหญ่ด้วยกัน
แล้วผมเคยได้ยินมาว่าแม้แต่สลึงเดียวหรือแค่ไม่มีตังค์เลยแต่
ค่ะ
อืม
ลงแรง เป็นการกวาดลานต่างๆก็ได้ในชเวดากองได้บุญหนักได้
อ่าฮ
อ๋อเมื่อกี้เขาก
บุญมาก
ะ
วาดกันอยู่เต็มเลยตรงนั้นอะ
ใช่ไหม บางคนอ่ะเขาเขาไม่มีเงินทำบุญหรืออะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ รู้ไหมชเวดากองเนี่ย
ครับ
เขาไม่มีทีมทำงานความสะอาดไม่มีอะไรนะเขาเป็น
ใช่ใช่ไม่มี
อ๋อ
แรงงานชาวบ้านที่เขามาด้วยแรงศรัทธา
แรงศรัทธา ใช
อ๋อก็คือแบบที่เห็นกวาดกวาดเมื่อกี้คือเขามา
่
อ่า
ไม่ได้
ช่วย
ใช่
จ้าง
เดินกวาดกันเต็มเลย
ใช่
เวลากำลังสวยและจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดที่ขอพรมีพลังงานมากที่สุด
ใช่ อ่า อ่า
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันดีไหมยังเหรอเอายัง
ยัง ยังยังใจเย็นก่อน
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมืดนะ
ทำอะไรอะ
เฮ้ยฉันก็มีของดีส
อืม อ่ะเดี๋ยวตรงิไหนล่ะ
อ้าวของดีอะไร อ่าแล้วตรงนี้สำคัญยังไงบ้าง
อืม
อ่าตรงนี้เนี่ยนะโอ้โหนอกจากจะสวยงามเหลืองอลามทองไปหมดเลยนะ
อืม
ครับ
สำคัญก็หนึ่ง เห็นหน้าหน้าเราไหม
ครับ
รอยพระพุทธบาทเรื่องต่อไป น้องเห็นเสาได้นี้ไหม
อ๋อ
ด้านหลังพระพุทธรูปเขาว่ากันว่านะ
อืม
เสาสองต้นเนี่ยเชื่อมต่อไปยังห้องที่บรรจุพระเกศาธาตุเลยนะ
อืมคือข้างล่างมีห้องเหรอ
อ่า
แล้วตรงนี้ต้องขออะไรหรือว่าขอได้ทุกอย่าง
อืม
ตรงนี้ก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็
อืม
ขอได้เกี่ยวกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัย
ปลอดภัย
อืม
เนาะ แล้วก็ขอให้บ้านเมืองสงบสุขเนาะทุกอย่างเนาะถ้ามันดีเราก็ดีไปด้วย คืออย่างนี้ชเวดากองเนี่ยจุดสถาน
อ่ะ
อืม
ที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
อืม
อืม
แต่เชื่อว่ายังมีอีกจุดหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเดินเลยผ่านไปผ่านมาโดยไม่ได้นึกถึง
อืมอะไรอ่ะ
แล้วต้องบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆและอีกหนึ่งไฮไลท์นะเดี๋ยวเรามาร่วมกันจุดประทีป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
ดวง
โหเลขสวย
ถวายองค์เจดีย์ชเวดากองด้วยกันนะครับ